เสนอสิ่งดีๆ ให้กับสุขภาพของพี่น้องครับ ซึ่งวันนี้เรานำกระชายขาวจากการวิจัยของคณะแพทย์มหิดลนะครับ มาฝากพี่ฝากน้องครับ ซึ่ง ผลวิจัยมาแล้วว่ากระชายขาวบ้านเราเนี่ย มีตัวยาครับมีตัวยาที่สามารถต้านเชื้อโควิดได้นะครับ 100% ด้วยนะครับ 100% ด้วย ไม่ใช่ว่า 30 40 50% นะครับ แล้วก็รักษาโรคลองโควิด ไม่ว่าจะเป็นโรคหวัด เพิ่มภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายของเรานะครับผมใครหอบเหนื่อยง่ายนะครับ นอนหลับยากนะครับ หรือปอดมีปัญหาเชิญเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ อันนี้จากคณะแพทย์นะครับ จากคณะแพทย์มหิดลนะครับ และรายได้ที่พี่น้องช่วยให้การสนับสนุนวันนี้ พี่น้องก็มีส่วนร่วมทำบุญกับวัดพระบาทน้ำพุนะครับผมกับวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ซึ่งทางคณะแพทย์ได้ร่วมกันนะครับ ได้ร่วมกันนำสิ่งดีๆ มาฝากพี่ฝากน้องวันนี้นะครับ มาเลยนะครับ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยครับ ทางบ้านเป็นไงบ้างแอดมินอ่านด้วยนะครับแอดมินอ่านด้วยนะครับ มามามาครับ มามาเด้อพี่น้องเด้อผู้เบิ้งไลฟ์สดทางบ้านเข้ามาครับเข้ามาครับตอนนี้กำลัง พี่น้อง มามามาพี่น้อง พิเศษนะครับ วันนี้
ออกกล้องหน่อยค่ะออกกล้องหน่อยค่ะ
590 ครับซื้อกระปุกแถมกระปุกนะครับ ซื้อกระปุกแถมกระปุกนะครับเชิญเลยนะครับ
แม่แม่ออกกล้องหน่อยแม่แม่ออกกล้องหน่อยค่ะ
สำหรับพี่น้องทางบ้านสั่งได้เลยนะครับ
เออแม่แม่ต้าวหยองเออ
สั่งได้เลย สั่งได้เลยนะครับ ตอนนี้มีแอดมินอยู่นะครับ
วันนี้คนขอถ่ายรูปเยอะมาก
เออ
ใคร พออ่านบทท่านแล้วเอาข้อเสือมาก่อน <laughs> เชิญเลยนะครับ ใครมาแล้วครับเอาบัตรฝั่งนี้นะครับ บัตรเข้าประตูเข้างานอยู่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้ แต่ตรงกลางนี้ก็คือเป็นการนำเสนอสิ่งดีจากคณะแพทย์นำมหิดลนะครับนำมาฝากพี่น้องชาวจังหวัดนครราชสีมา และพี่น้องที่ครับพี่น้องที่อยู่ทางบ้านนะครับ ซึ่งวันนี้ก็ เป็นวันที่2นะครับที่เรานำสิ่งดีๆมาเสนอมาฝาก เพราะว่าวันที่ 31 เราก็ฝากพี่น้องไปแล้วรอบหนึ่งวันนี้ก็เป็นอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับที่พี่น้องร่วมทำบุญในวันนี้นะครับ ร่วมซื้อกันในวันนี้และวันที่ 27 พฤษภาก็ขอเชิญพี่น้องร่วมไป meet and greet กันที่วัดพระบาทน้ำพุ
กางเกงนี่นัดกันมาหรือเปล่าเนี่ย
ซึ่งเราจะไปทำบุญกันตรงนั้นนะครับผม
กางเกงนี่นัดกันมาหรือเปล่า
เชิญเลยนะครับ มามาเข้ามาลูก
เออ เออ นัดกันมาหรือเปล่าดู
มีหรือยังมีหรือยัง
เอ อ
ใครอยากได้กระเป๋าผ้านะครับ ไม่ได้ขายไม่ได้แจกฟรีนะครับ
มาทั้งแก๊งเลยนะคะเออ
ไม่ได้ขายนะครับ ใครอยากได้กระเป๋าผ้านะครับ เชิญเลยนะครับ หาเจ้าหน้าที่ของเราเจ้าพนักงานของเราเลยนะครับ อ้าวหมดหรือยังลูกกระเป๋าหมดหรือยัง อ้าว กระเป๋ายังเหลืออยู่นะครับ เชิญเลยนะครับ เชิญเลยเชิญเลยนะครับใครอยากได้กระเป๋าเชิญเลยครับ
แม่นัดกันมาทั้งแก๊งเลย
วันนี้แจกฟรีครับแจกฟรีนะครับ แจกฟรีครับ กระเป๋าผ้านะครับ ใครมาแล้วอยากมีสิ่งของที่ถือหนักอยู่ก็เชิญมาหาเจ้าหน้าที่ของเรานะครับ
บรรยากาศหน้างานนะทุกคนนะตอนนี้บรรยากาศหน้างาน
แจกฟรีนะครับแจกฟรี แจกฟรี ครับ แต่หากว่าพี่น้องอยากมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ อยากมีสุขภาพแข็งแรงครับนี่ก็คือเอมเมดนะครับกระชายขาว ซึ่งเป็นผลวิจัยจากคณะแพทย์นะครับ จากคณะแพทย์ มหาวิทยาลัยมหิดลนะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเป็นสมุนไพรบ้านเราเองนะครับ วันนี้นำมาฝากจัดโปรนะครับ ปกติ กระปุกหนึ่ง590ปกติกระปุกหนึ่ง590แต่วันนี้เรามาจัดโปรนะครับ ซื้อหนึ่งกระปุกแถมหนึ่งกระปุกนะครับ ก็เท่ากับว่ากระปุกหนึ่งก็200กว่าบาทเองนะครับ เชิญเลยครับ เชิญเลย พ่อรุดเฟรมติลูก พ่อรุดเฟรม
พ่อไรพ่อกับต้าวหยองไลฟ์สดขายของอยู่ครับ
เชิญเลยครับเชิญเลยครับสำหรับใครที่จะซื้อตั๋วเข้างานก็เชิญฝั่งนี้เลยนะครับ
ทุกคนใครที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน
เชิญฝั่งนี้เลยนะครับ
เดี๋ยวแม่ผู้ใหญ่จะพาเข้าไปชมบรรยากาศข้างในนะตอนนี้บรรยากาศหน้างาน
ตอนนี้สนามกว้างขวางดีมากเลยนะครับสนามวัดของเรา อนาคตข้างหน้าก็คงจะ
พ่อเอกกับต้าวหยองก็คือไลฟ์สดหน้างานอยู่นะทุกคนนะตอนนี้
ลาดคอนกรีตแน่นอนเลยนะครับ
ใครที่เข้ามารับชมแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคลิปสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีจ้า
ขอบคุณนะครับที่เรียกพ่อ